สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านมาที่อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสัมฤทธิ์ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านสัมฤทธิ์ตะวันออกตำบลสัมฤทธิ์อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาและเล่าถึงประวัติวีรสตรีนางสาวบุญเหลือวีรกรรมทุ่งสัมฤทธิ์แบบคร่าวๆพอสังเขปนะครับเมื่อวันพุธที่สิบสี่กุมภาพันธ์พศสองพันสามร้อยหกสิบเก้าในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กองทัพหน้าในบังคับบัญชาของเจ้าราชบุตรยกมาถึงเมืองนครราชสีมา คันถึงวันเสาร์ที่เก้ากุมภาพันธ์พศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ซึ่งครองเวียงจันทร์พร้อมกองทัพใหญ่ได้มาถึงเมืองนครราชสีมากองทัพหน้าเดินทางไปทางทิศตะวันตกตรงไปยังเมืองสระบุรีหรือปากเพียว ส่วนเจ้าอนุวงศ์อยู่ทางนี้สั่งให้กองทัพยึดเมืองนครราชสีมาซึ่งขณะนั้นเป็นหัวเมืองนาด่านและเป็นช่วงเวลาที่เจ้าเมืองนครราชสีมาไปราชการที่เมืองคูขัน เจ้าอนุวงศ์จึงฉวยโอกาสกวาดต้อนชาวเมืองนครราชสีมาไปเป็นเชลยศึกโดยมีเพียรามพิชัยเป็นหัวหน้าควบคุม ออกเดินทางสู่เมืองเวียงจันทร์โดยผ่านเมืองพิมาย ระหว่างเดินทางแผนการกอบกู้อิสรภาพของชาวนครราชสีมาได้ถูกกำหนดขึ้นโดยคุณหญิงโมซึ่งเป็นภริยาของพญาสุรเดชวิเศษฤทธิ์ทศทิศวิชัยหรือปลัดทองคำ ปลัดเมืองนครราชสีมาขณะนั้น ซึ่งมีนางสาวบุญเหลือบุตรีหลวงเจริญกรมการเมืองนครราชสีมาได้มีส่วนร่วมในข้อปรึกษาอย่างใกล้ชิดคุณหญิงโมได้มอบหมายให้นางสาวบุญเหลือซึ่งเสมือนเป็นหลานของท่านเป็นผู้รับแผนการไปปฏิบัติโดยความสำนึกจงรักภักดีต่อประเทศชาติและพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี นางสาวบุญเหลือจึงรับดำเนินการตามแผนของคุณหญิงโมดังนั้นเมื่อเดินทางมาถึงทุ่งสัมฤทธิ์แขวงเมืองพิมายแผนการที่ถูกกำหนดขึ้นก็ได้นำออกมาปฏิบัติโดยเหล่าทหารเวียงจันทร์ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากเชลยศึกต่างต้องมึนเมาตกอยู่ในความประมาทขาดความระมัดระวังขั้นถึงเวลาสองยามไปแล้วของวันที่สี่มีนาคมพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตามแผนการที่กำหนดไว้ชาวนครราชสีมาก็แยกย้ายระดมยื้อแย่งอาวุธจากเหล่าทหารลาว และได้โห่ร้องขึ้นมาทำให้กองทัพเวียงจันทร์เกิดโกลาหล ส่วนนางสาวบุญเหลือซึ่งขณะนั้นอยู่ใกล้ที่พักของเพียรามพิชัยเมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องก็ทราบทันทีว่าแผนการดังกล่าวได้เริ่มขึ้นแล้วนางสาวบุญเหลือจึงได้โผตัวเข้าครัวดาบของเพียรามพิชัยโดยหมายล่างชีวิตให้ได้แต่ไม่สำเร็จเพียรามพิชัยว่องไวกว่าจึงฉวยดาบคืนไปได้เสียก่อน นางสาวบุญเหลือก็พาตัวถอยห่างออกมาทันที และวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เพียรามพิชัยวิ่งตามไป นางสาวบุญเหลือคิดขึ้นได้ว่ามีเกวียนบรรทุกดินดำจอดพักและอยู่ไม่ไกล ถ้าทำลายได้ก็จะได้ผลตามคำสั่งของคุณหญิงโม จึงวิ่งตรงไปยังกองไฟ คว้าได้ฟืนจากกองไฟที่มีไฟติดอยู่ วิ่งตรงเข้ากองเกวียนบรรทุกกระสุนดินดำ เพียรามพิชัยซึ่งในมือถือดาบจวนเจียนจะถึงนางสาวบุญเหลือ นางจึงตัดสินใจเอาดุนฟืนจุดเข้าที่ถุงดินปืน ทำให้เกิดระเบิดขึ้น พร้อมกันในระยะเวลาอันสั้น ทำให้นางสาวบุญเหลือ เพียรามพิชัยและผู้อื่นๆ ตลอดทั้งพาหนะที่อยู่บริเวณนั้นแหลกสลายกันหมดสิ้น บรรดาทหารลาวเวียงจันทร์ที่ถูกฆ่า ชาวเมืองต่างช่วยกันลากลงไปทิ้งหนองน้ำ บริเวณหนองน้ำแห่งนี้จึงเรียกว่าหนองหัวลาว ส่วนทหารลาวที่หนีตายได้รีบนำความไปแจ้งให้เจ้าอนุวงศ์ทราบ ประกอบกับกองทัพกรุงเทพยกมาสนับสนุน เจ้าอนุวงศ์จึงรีบถอยทัพออกจากเมืองนครราชสีมา วีรกรรมอันห้าวหาญเด็ดเดี่ยวของคุณหญิงโมทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี ส่วนนางสาวบุญเหลือได้ประกอบวีรกรรมอย่างกล้าหาญที่สุด ได้สละชีพเพื่อชาติอย่างเกียรติยิ่งที่ทุ่งสำริดจึงเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การได้รับการยกย่องสรรเสริญให้เป็นวีรสตรีไทยอีกท่านหนึ่ง ในระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคมของทุกปี ชาวบ้านสำริดทั้งสี่หมู่บ้านได้พร้อมใจกันจัดงานสดุดีวีรกรรมทุ่งสำริดขึ้น เพื่อระลึกถึงวีรชนอันกล้าหาญของท่านท้าวสุรนารี นางสาวบุญเหลือและวีรชน ก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยครับ